เป็นร้านอาหารไทยเล็กๆ แต่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ เน้นใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น เต็มไปด้วยเรื่องราวและความใส่ใจ จากขอนแก่นสู่เมืองกรุงกับร้านนี้เลยครับ แก่นกรุง ไปเริ่มด้วยเครื่องดื่ม เข็นมาให้เลือกโต๊ะ จะมีทั้งคอมบูชา สาโท และเครื่องดื่มเสียการทรงตัว อย่างสาวน้อยร้อยผัว เป็นเครื่องดื่มที่ทางร้านหมักดองเอง เจ๋งอ่ะ ที่ดีกว่านั้นชิมได้ก่อนสั่ง แต่แก้วที่ต้องลองตรอกมะตูม เป็นน้ำและยามะตูมผสมมะนาวโซดา แปลกใหม่ซ่าสดชื่น 120 บาท มันอาลู เป็นจาน complimentary ชิ้นแรกเฉยๆ ชิ้นต่อไปหยุดไม่ได้ ไปเริ่มที่จานแรก ไข่เจียวแหนม เป็นจานที่เชฟแนะนำอย่างใหญ่และอย่างหนา ทอดมาสีเหลืองกรอบ ข้างในอย่างนุ่ม และแน่นมาก จานนี้ 220 บาท ต้มแซ่บรัญจวน เปิดหม้อมาอย่างหอม สีสวยดูดิ หมูตุ๋นมาเปื่อยนุ่ม รสชาติเข้าเนื้อ เข้มข้นรสชาติดีกลมกล่อม ซดน้ำซุปจนหยดสุดท้าย หม้อนี้ 320 บาท เห่าดง เมนูที่ถูกลืมเป็นชื่อของอาหารจานนี้ หน้าตาและรสชาติคล้ายหมูน้ำตกที่ไม่ใส่ข้าวคั่ว แต่ยังคงความแซ่บแบบอีสาน จานนี้ 250 บาท ขนมร้านนี้คือทีเด็ด ว่าจะสั่งมาชิมแค่หนึ่งอย่าง สรุปจบไป 3 ไอติมกะละแม ข้างล่างเป็นขนมเหนียว top มาด้วยข้าวพอง กินพร้อมกันในคำเดียวคือโคตรดี หวานมัน นุ่มหนึบกรุบกรอบ เมนูนี้ 190 บาท ไอติมสับปะรด เป็นโยเกิร์ตสับปะรดผสมพริกเกลือ จานนี้สวย หน้าตาเหมือน fine dining เปรี้ยวหอมหวาน และสดชื่นมาก จานนี้ 220 บาท เค้กมะตูมไอติมชาไทย สวยและดูดีเช่นเคย เค้กมะตูมอุ่นๆ นุ่มๆ กลิ่นมะตูมจางๆ ฉ่ำว้าวเลยชิ้นนี้ ยิ่งกินคู่กับไอติมชาไทย คือทำถึง จานนี้ 250 บาท ตัวร้านตั้งอยู่บนถนนอรุณอมรินทร์ ห่างจากวัดระฆังเพียง 500 เมตร เปิดเที่ยงวันถึง 4 ทุ่ม ปิดทุกวันอังคารและวันพุธ วันนี้นุรเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ